กราบสวัสดีเพื่อนพ้องน้องพี่สปีชีเดียวกันทุกคนเลยนะครับ อยู่กับพี่ฟู แล้ววันนี้ก็นำเสนอเกม จอมโจรขโมยหัวใจ ไป โอ้โหมดเนื้อเรื่องฮะ โหมด sandbox ขโมยไม่มีเรื่องราว โอ้ขโมยโจร เอ๊ะ เป็นโจรได้ด้วยเหรอ เลือกคุณนี้คุณ เป็นการลอบเร้น เป็นโจรสัมผัสประสบการณ์ผ่อนคลายยิ่งขึ้น เย็ดเค เราเล่นเนื้อเรื่องแล้วกันเน้นวะเน้นเนื้อเรื่องแล้วกันนะครับ ทุกคน เย็ดเค หัวฟู ไอ้ดูพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่นะอ๋อไม่ต่างกันเลยอะ โอเค เราจะเป็นโจรกันวันนี้ บอกเลยว่าทำไมภาพมันดูเบอร์เบอร์หรือตาเราเบลอ อันนี้ ฮะคุณภาพ ultra ความสว่าง เอาสว่างแบบเต็มจอ เต็มจอเลย ลบรอยหยัก เอาออกไป งานสะท้อนของจอ อันนี้เป็นแสงสะท้อน ความคลาดเคลื่อนของสี frame rate โอ้ย frame rate ต้องจัดเต็ม 300 โอเค น่าจะประมาณนี้ฮะ ไป โอเค เริ่มเกม อ้าว วันนี้เราจะเป็นโจรละทุกคนเลย อาชีพดีๆมีไม่ทำ เป็นโจรดีกว่าโว้ย เฮ้ทำอาชีพสุจริตมันไม่รวยเป็นโจรดีกว่า โอ้โห อันนี้ลบรอยเอา VSync ออกนะฮะ ดูเป็นเส้นเป็นเส้นขาวๆเลยนี่ภาพแตก โอ้นี่ฝนตกนะครับผม โอ้โหร่มเย็นเป็นสุขจริงๆ ร้านคุกนะฮะเฟรนช์ฟรายหุ้ยพูดถึงเฟรนช์ฟรายแล้วอยากกินมากเลย นายรู้หรือไม่ว่าฉันชอบอะไรที่สุดในตัวนายไอ้ฟู เอ้ย ลองขึ้นไปที่ระเบียง ไปที่ห้องโถงนั่นซะ แล้วก็จะมีตู้เซฟอยู่ในห้องเขา นายรู้ว่าจะต้องทำยังไง กูไม่รู้ อ้าว เย็ดเค ใช้เมาส์คลิกขวาเพื่อขว้างรอบเลน เอาเว้ย งานแรกของเรา เฮ้ย มึงมาดูถูกเทพเจ้าจอมโจรอย่างฉันอย่างนั้นเหรอวะ มาแล้วครับพี่จ๊ะ มีลุงยาม โหหน้าตาเรา น่าจะเป็นโจรที่นิสัยดี โจรนิสัยดีเป็นไงวะ เป็นโจรที่นิสัยดีครับ เอาเสียงซาวอย่างกำลังผี เข้าไป ในห้อง เอาวะ เปิดได้ป่ะ กด F เพื่อต้องมีไขควง โอเค โอ้เย็ดเค อุ้ยเสียงซาวมันดังมากเลยทุกคน แป๊บนึงนะฮะ ขออนุญาตเบาเสียง ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ครับประมาณนี้ครับประมาณนี้ ตัวละครเย็ดเค มันมีทักษะด้วยเหรอ โว้ว ตั้งค่าเสียง ครึ่งๆแล้วกันนะครับเสียงบทสนทนากลางๆแล้วกันนะทุกคนนะ เบาไปเปล่า ประมาณนี้ประมาณนี้โทษทีนะฮะโอเค เอาละ โอ้โห กด spacebar ฮะ เฮ้ยจ้า ผมมาแล้วครับ สวัสดีครับหุยเชียยากุชิมีผ้าครับ บุกเข้าไป กล้อง กดตัว V สามารถเป็นมุมมองกล้องได้ตลอดเวลา เช็ดเคกดตัว V ฮะ โอ้เป็น third person เป็นมุมมองบุคคลที่หนึ่งเย็ดเคโจรดีกว่าครับเฮ้ยมีของให้ขโมยเปล่าวะห้องน้ำมีอะไรฮะมีขี้เปล่าอยากกินขี้เหรอเดี๋ยวกูกดบันทึกอย่างเนี้ยเอากดบันทึกแล้วนะฮะโทษที <laughs> กด E เพื่อเปิด โอเคเปิดเบาๆสวัสดี เราต้องขโมยอุ้ยโอ้โหเก็บมาเลยครับ อุ้ยค้นหาเลย กดค้างเพื่อเปิดช้าๆ กดค้างเพื่อเปิดช้าๆกดค้างเพื่อเปิดช้าๆกด E เพื่อปิดช้าๆ ปิดช้าๆเปิดช้าๆ ปิดช้าๆโอเคค้นหา ปิดช้าๆ เฮ้ย ปิดช้าๆ โอเค โว้วลำรวยไอ้น้องเอ๋ยค้นหาว้าย เปิดช้าๆโอเค เปิดช้าๆปิดช้าๆอุ้ยเพื่อเป็นการเคลียร์ประตูเอาละทุกคนนะครับค่อยๆเปิดกดเปิดช้าๆส่องดูฮะมีพี่ยามหนึ่งคนตรงนี้โอเครับเรื่อง มีพี่ยามหนึ่งคน มาแล้วครับมาแล้วครับ มาแล้วครับ เฮ้ยแล้วยังไงเจอพี่ยาม พี่ยามยืนอยู่ ฉันซ่อนก่อนดีกว่า รอเขาออกไปเอาละฮะมี stealth ซ่อนละครับ โอเคซ่อนก่อนครับซ่อนครับปั๊บ เย็ดเค เอาเว้ยเอาเว้ย อาจารย์ ไม่เจอหรอกโว้ย ปิดประตูเรียบร้อยฮะไปที่ห้องนอนเพื่อไปหาตู้เซฟ เอาเว้ย โอเค เปิดได้ไหม ขอค่อยย่องครับเราเป็นโจรนะฮะทุกคน เปิดได้ปะอุ้ยเปิดได้ครับ มีอะไรไหมเปิดมีของไหมไม่มี เปิดมีของครับโอ้ ไหนี่มีไห มีไหเก็บมาเลย <laughs> ไหร่ำรวยอุ้ย รูปปั้น พื้นที่เต็มละโอ้โห พื้นที่เราเต็มแล้วฮะเราไม่สามารถนี่ได้ไป โอ้กระเป๋าเรามีแค่นี้เอง ตัว C กดเพื่อแอบ โอ้โห stealth กดดูซิมีคนบ้าง ไม่มีคนสบายเปิดเลย โอเคมาที่ห้องนอน เดินมาง่ายเงี้ยเหรอเฮ้ยเหี้ยโอ้โหรูป
A painting of himself in his bedroom?
โอ้โหภาพ วาดโอ้โหในห้องนอนตัวเองกันเหรอ หลงตัวเองชะมัดเลยว่ะ
Must be how he gets in the mood.
เอาภาพวาดตัวเองเฮ้ย หมอบลงไปกับพื้นอ้าวรู้ได้ไงอ่ะพี่
You must be new.
ฉันเดาว่านายเพิ่ง เคยมาที่นี่เป็นครั้ง
'Cause you see,
แรก
this here's the mayor's house.
นี่คือบ้านนายกเทศมนตรีเลยนะ เว้ย
I bet the tour guide didn't spell that out for you.
ฉันพนันได้ เลยว่า ไกด์นำเที่ยวไม่ได้บอกนายใช่หรือเปล่า
But don't worry.
ไม่ต้องกังวล
I'll set you up with the best hotel in town.
ฉันจัดการเรื่องโรงแรมที่ดีที่สุดในเมืองนี้ให้นายโดยเฉพาะเลยไอ้ฟูได้ส้นตีนเอาไปกิน
Welcome to Shady Woods, boy.
ดินดีต้อนรับเข้าสู่เซตี้บูนะ ไอ้หน้าใสใจคด โดนทืบไปหลับเลยกูทีนี้ เรียบร้อย เยี่ยงานแรกกูก็ งานแรกก็เรียบร้อยเลยเป็นโจรแล้ว <laughs> ติดคุกเลยเหี้ย ติดคุกหัวโต เฮ้ยเสียงใครวะ
Caught by a small-town cop?
โดนตำรวจจับในเมืองเล็กๆเหรอ
<laughs> I bet you're glad it's off the books.
<laughs> ต้องขอบคุณรู้หรือเปล่าว่าฉันน่ะเป็นจอมโจรมือด
Sunrise Hotel, room 2.
ี
If you can still sneak past one lazy guard, anyway.
ถ้าฉันแอบผ่าน เจ้าหน้าที่ที่คอยแอบหลับอยู่ได้แล้วก็เอาวะมีคนเอากุญแจมาให้ครับ แน่นอนใช้กุญแจไปครับโอ้กดอีกครั้งเพื่อส่องดูเฉยโอเค เอาละครับไปครับไปแล้วครับ ย่อง แอบกด C เพื่อแอบอ่ะฮะ การย่องจะช่วยลดเสียงรบกวนกด C เพื่อย่องกดชิปค้างเพื่อวิ่ง ย่องหากต้องการซ่อนในเงามืดอ่ะฮะโอเคดูสิมีอะไรปะ ไม่มีใคร ปิดประตู มีคนหรือเปล่าครับ มีคนแถวนี้ฮะโอเค ค้นหากระเป๋าเป้ กระเป๋าเป้อยู่ฝั่งนู้น ค่อยๆย่องครับค่อยๆย่องค่อยๆย่องครับ ย่องครับ กูเป็นโจรครับผมค่อยๆย่องครับ กดมีคนไหมไม่มีเปิดค่อยๆค่อยๆปิด โอเคหากระเป๋าเป้แล้วครับโอ้ยนี่คือของกลางที่เก็บของกลางเรียบร้อยมีกระเป๋าเป้แล้ววะ เอาวะหยิบกุญแจ แล้วก็ไปประตูหลัง ได้เลยครับพี่เราจะหนีออกสถานีตำรวจครับไปที่ประตูหลังทำไมไม่ออกประตูหน้าโอ้ประตูหน้าเดี๋ยวจะเด่นเกินไง <laughs> ออกประตูหลังครับโอเค เอาละ กด ใช้กุญแจ เอาละงัดเลยครับทีนี้มีคนไม่มีคนอยู่ โอเคไปแล้วครับ ไปแล้วพี่ ออกประตูหลัง ไปไหนต่อวะกุญแจไม่มี มาเอ้ยต้องไปทางนี้ฮะวิ่งแล้วครับขึ้นรถโดยสาร ประจำทาง รับเรื่องละ ไปรถเมล์ครับเราออกไปจากที่นี่ โอเค กด F ใช้กุญแจ กุญแจดอกเดียวมึงไขได้ทุกอย่างเลยเหรอเนี่ยไม่ต้องดูแล้วเปิดไปเลย <laughs> กุญแจดอกเดียวไปแล้วโว้ย กูไม่อยู่แล้วคุณตำรวจ เอ้ยว้าว แล้วก็ รถประจำทางนี่เลยใช่ ว้าว เป็นไงเล่า เฮ้ยจอมโจรขนาดแท้ เย็ดเค เอาเว้ยเอาเว้ยเว้ย ขอบคุณครับพี่เอาละ ไปยังห้องหมายเลข2โอ้อันนี้ hotel เหรอห้องพักเหรอออฟฟิศ เฮ้ยมีโทรโอ้นี่ตรวจจุด save นะฮะ ห้องพักหมายเลข2เฮ้ยมีใครอยู่ในห้องเราเปล่า <laughs> ห้องตัวเองแท้ๆ โอ้ยโอ้ฉันเดือดเป็นบ้าเลยวะอ๋อเช้าแล้วสินะไวเหมือนโกหกเดี๋ยวมึงนอนไม่ถอดกระเป๋าเลยเหรอ โอ้ไอ้ตายเดี๋ยวใครโทรมาวะ
You're still on the job.
บัดซบเอ้ย นายทำงานไม่สำเร็จ
Sneak in there again.
นายต้องแอบแต่
You're gonna have to go the slow way.
นายแอบไปเข้าไปที่นั่นไม่ได้แล้ว
The cops have got your car on the lot.
ตำรวจ นำรถของนายไปที่ลานจอด
Grab it and go to bar 66.
ไปเอามาแล้วไปที่บาร์ 66 พูดคุยกับ
Talk to Stacks.
สเต็ก
He'll set you up in this town.
แล้วก็บอกความสามารถของนายเพื่อให้เขาช่วยเข้าใจหรือเปล่า อ่านถูกอ่านผิดขอประทานอภัยแปลตาม feel เอาครับเป็นภารกิจของเราฮะ โอเคว้าวมี NPC ขับรถด้วยเหรอโคตรเฟี้ยวเลยเย็ดเค รถชนไปไงเฮ้ยบัดเดเพ่ บัดเดต่อยได้ไหมต่อยได้ไหม <laughs> spacebar ปีนโอ้โหเย็ดเค อันนี้รถของเราฮะกด E เพื่อเข้า เจ้า ไปที่66ไปไงอ่ะ อ้าวเปิดสิเปิดประตู เปิดประตูเนี่ยนี่ไงนี่ไงตัวตอบครับเปิดประตูโอ้เย็ดเค มันป้อมมาเปิดประตูครับ เจ้า ย่ารถอีเขียวเนี่ยซับ ไปที่86 66อยู่ไหนวะนี่เลย66ขี่ลงมาเรื่อยๆเดี๋ยวก็เจอเอง เจ้า แย่ เจ้า แย่ เจ้าโอ้โหเกมแบบโคตรเก่าฮะ เชียดเคมีรถ chopper อุ้ยเราต้องจอดรถให้เป็นระเบียบนะครับทุกคนครับเห็นเราอย่างนี้แต่เราก็ ต้องจอดรถให้ถูกกฎจราจรนะครับถึงเป็นโจรแต่เราก็เป็นโจรมีคุณธรรม <laughs> โจรคุณธรรมเฮ้ยมอไซค์ใครมาปล้นได้ปะเนี่ย เปิดประตู เดินมาแล้วอ่ะ
You're Jack.
เฮ้ยวันนี้ไอ้ฟู ไม่ได้เจอกัน
I know by that look on you.
นานเลยนะไอ้น้อง
You got that face that you're a stack.
เออนายกำลังมองหาคนชื่อสเต็กอยู่ใช่หรือเปล่าวะ
Yeah, I know who sent you.
ใช่ ฉันส่งฉัน อะไรนะ
But here's the deal.
ดังนั้น มาคุยข้อตกลงกันดีกว่าฉันจะให้
I need you to thief.
นายขโมย
A better one who doesn't sound like a hobo slipping over a trash can every time he goes around the back.
ของ นายเก่งอยู่แล้วล่ะ ใช่หรือเปล่า ทุกครั้งที่นายพยายามเข้าทางประตูหลังเนี่ย
Listen up, 'cause I got you a job already.
ฟังนะ ฉันมี งานให้นายทำ
Some shit brains up in that there trailer park stole my bike.
คนไร้ สมอง จุด ตั้งแคมป์ขโมย มอไซค์อะไรแบบเนี้ย
It's a chopper.
มันคือ chopper
Go steal it back for me.
ไปขโมยกลับมาให้ฉันหน่อยดิ
And don't get shot,
และอย่าโดน ยิงด้วยล่ะนะเข้าใจหรือ
'cause I don't want no holes in my chopper.
เปล่า เพราะฉันไม่อยากมีรูกระสุนอยู่บนรถ chopper มึงไม่ขโมยเองวะโอ้โหเราเป็นโจรนะฮะรับทุกงาน ขโมย chopper กูก็ขโมยเคี้ย ขับรถไปจอดด้านหลัง ไปขับรถไปจอดด้านหลังดูนะฮะไปครับโจ โจ นี่เหรอเย็ดเค จอดรถครับ sleep โอเค เย้ย ชนเลยทีนี้จอดรถฮะนอนต้องเป็นตอนกลางคืนเหรอ ประมาณ1 ทุ่มไป1 ทุ่มนอนครับ ไปที่จุดนั่นเฮ้ยเราจำเป็นต้องเอารถไปไหมไม่จำเป็นมั้งมาครับงานแรกของเราขโมยรถ ซูม ซูมยังไง ซูมทำไม ซูมดูคนเหรอจุดนี้ซูมเฮ้ยปีนได้ปะ ปีนไม่ได้ครับ น่าจะต้องโอ้โห นั่นไงนั่นไงโอ้กดโอ้โอเคซูมเพื่อบอกจุดได้ฮะ เอาเว้ยเอาเว้ย ตรงนี้ลวดหนามครับทุกคนครับผมเป็นโจรนะครับ ทุกอย่างก้าว เราต้องทำให้เนียนที่สุด ปีน เฮ้ย โอ้โห บิลลี่เหรอ มีด้านหน้ามาร์คโจ นี่บิลลี่ฮะ ไม่ใช่โจค่อยๆอุ้ย ว้า ว้า เฮ้ยจิ๊ดจิ๊ดจิ๊ดดีนั่งหันหลังไปใส่หน้าโง่ <laughs> เพราะข้าคือจอมโจรนาคินยังไงแล้ว เอ๊ะเดี๋ยวนะ quest มาให้ทำอะไรนะ เจอ ตรงนั้นนอน mark โจบ๊อบในระหว่างคลิกเมาส์ขวาโอเค บ๊อบเรา mark แล้วโจอยู่ไหน ต้องหาโจครับใช่ไหม นี่ไงโจโอเคโจแล้วก็บ๊อบฮะ ไปฮะ บ๊อบน่าจะอยู่ฝั่งนู้นไอ้บ๊อบก็คือไอ้อ้วนๆนั่นแหละใช่ไหม ยังไง mark โจก็บ๊อบเอ๊ะ ไอ้ทีนี้ โอเคครับค่อยๆไปอันนี้บิลลี่นี่หว่าไอ้บ๊อบหายไปไหนวะ ค่อยๆค่อยๆหายบ๊อบก่อน stealth ไปฮะแอบจุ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 ไว้จุไว้ ทำอะไรวะเนี่ย เฮ้ยลุงรถ เฮ้ยนั่งพักเหนื่อยเนี่ยดีครับโจบ๊อบ มาร์คโจบ๊อบ แล้วไงอะ ระหว่างคลิกเมาส์ขวาครั้ง ระหว่างวัน คืออะไรเนี่ย What เฮ้ยเชี่ยเอ้ยอะไรวะเนี่ยคือยังไง quest มึงเนี่ย กำลังโหลดใจล่มๆด้วย ไม่ลงไม่ล่มแล้วพี่โอ้โห อะไรวะในระหว่างวันอะ แล้วก็รอให้มันดึกเหรอน่าจะใช่มั้งครับทุกคนเอ้ย ซูมอ่ะเดี๋ยวเราลองทำใหม่ฮะ มาร์คโจบ๊อบ ในระหว่างวันนี่ไง ทำเครื่องหมายที่รั้วด้านหน้าโอ้เราก็ไปนอนปะ ใช่ไหมอันนี้ไปจุดนี้ฮะ รอจนถึงเที่ยงคืนไปนอนที่รถโอ้ มันเราทำรัดโอ้ยตายแล้ว นอน เที่ยงคืนโอเค เอาละครับถึงเที่ยงคืนแล้วครับทุกคนครับ เที่ยงคืนละ โอเค มาเลยทีนี้ สวมชุดพรางตอนเที่ยงคืนในรถอ้าวเชี่ยมีชุดพรางด้วย เปิดไหนชุดพรางอะเปลี่ยนอุปกรณ์โอ้โห ชุดพรางโอ้เนี่ย เชี่ยย่องเข้าหลังบ้านฮะ โอ้โหตรงนี้มีที่ซ่อนโอเคเปลี่ยนชุดพรางแล้วครับผมเฮ้ย มาเว้ย <laughs> สมกับเป็นโจรจริงๆสมกับเป็นโจรฮึบ เจ้า สมกับเป็นโจร บิลลี่ มาก็เรียบร้อย ฮึบ ฮึบ โอเค เฮ้ย ยังไง
I guess I should steal something while I'm here.
ไหนๆก็ไหนๆแล้ว ควรจะหยิบอะไรติดมือไปบ้างนะ หมดบ้านกูได้ขโมยพวกมึงหมดบ้านเลยเหรอ เฮ้ยมันจะเห็นป่าวะ เปิด ไม่มีใครหรอกเปิดเลย เฮ้ย เฮ้ยหยิบเลยรองเท้าโอ้โห เฮ้ยอุ้ยของดีหยิบไปหมดอุ้ย จานไห ไม่ได้ เอาแม่งทั้งหมดตังสวย เย็ดเคอุ้ยเปิดเลยครับเปิดเปิดเปิด เฮ้ยปิดด้วยปิดด้วยเอ้ยเราเป็นโจรไงเราก็ต้องเนียนครับโอ้โหตังเย็ดเค มาเว้ยมาเว้ย โอ้โห มาเว้ยยาบ้ายาบ้ายาอียาอียาบ้ารองเท้า Converse กูละชอบเลยหยิบมา เอาให้หมดกระทงกระทะกูเอาหมด มึงไม่ต้องมีกระทะทอดไข่เจียวกูบอกให้สมน้ำหน้า <laughs> เอาเว้ย หยิบมาครับ DXP โอ้โห เป็นไงเป็นโจรที่ชั่วมากขโมยกระทั่งกระทะ บอกได้คำเดียวว่า หยิบเงิน หยิบมา นี่โอ้โห ของเต็มว่ะอุ้ยโอ้โหหยิบตังมาฮะ ตังไว้ในห้องน้ำซะด้วยไงครับเอาของไปไว้รถได้ปะโอเคมันมองไม่เห็นนะไปแล้ว ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ เก็บของ เก็บของ ขับนอนยกเลิกเอ๊ะมันเก็บของไม่ได้หรอ ฮัลโหลอยากเก็บของอ่ะเก็บของไม่ได้หรอ บ้าเอ้ย ไปตรงนู้นฮะใช้ ขอแม่ปีนได้ไหม ปีนได้นี่ตรงนี้มันก็ปีนได้มึงไม่ปีนวะ โอเค รู้เรื่องครับ ยังไงเราก็ต้อง ไปแล้วไปแล้วเว้ยไปแล้วเว้ย ไม่เห็น ซ่อมของไปมึงหน้าโง่ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอเค ต้องหาทางเข้าแล้ว ผมมาแล้วครับ มาแล้วครับพี่น้องครับ ผมเป็นโจรครับมาแล้วครับจอมโจร มีเศษซากรถ ชอปเปอร์อยู่ตรงนี้ ไม่มีคน โอเคค่อยๆครับ เป็นโจรนี่ช่างดูดีจริง นะ ว้าว
I won't be driving this off into the sunset.
กูคงจะขับออกไปไม่ได้
Better go tell Stacks his bike is a pile.
แน่ ต้องไปบอกสเต็กว่ามอไซค์มันแยกชิ้นส่วนกันอยู่อ่ะ โอเค เย็ดเคจอมโจรขโมยมอไซค์ จอมโจรขโมยมอไซค์ครับ โอเคครับเราต้องกลับ วิกระทะโอ้หยิบไม่ได้แล้ว ตอนนั้นคือคน ใจเย็นๆครับ ค่อยๆย่อง ค่อยๆไปไอ้ฟู มันไม่เห็นมันกำลังนั่งเหนื่อยอยู่มันบอกโอ้ยเมื่อยเทวะ โอ้ยเมื่อยเทวะโอ้ยมือนี่คือเมื่อยเทวะ ไม่เห็น เข้าไปนอนสวยเข้าไปนอนแล้วไปละ ไปแล้ว กลับไปที่รถเปลี่ยนเป็นชุดสำรองเอาเปลี่ยนเป็นชุดสำรองโอ้โห โอ้นี่ไง จัดเก็บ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 โอ้ วิ เชี่ยเดี๋ยวขโมยไม่หมดดิ <laughs> เอาให้หมดสิวะ ใช่ปะมีอะไรขโมยก็เอาหมดอะ มาเด้ <laughs> มันอยู่ในบ้านแล้วครับตอนนี้ น่าจะอยู่ในบ้านครับ เอาให้หมดครับเอาให้หมดครับบอกให้ กูเอาหมดไอ้น้อง เอาหมดครับ เอามา ไหนๆก็ได้มาแล้ว เอารองเท้ามึงไม่มีรองเท้าใส่แน่เฮ้ยกูบอกได้คำเดียวรองเท้าก็ไม่มีใส่ไอ้น้อง ขโมยปลาได้ไหม ไม่ได้นะซีเรียลไม่ได้ ต้องขโมย เหรอ จะออกมาปะในบ้านหลังนั้นต้องมีของแน่เลย เชี่ยมันอยู่ในบ้านวะ ไม่ออกว่ะ เฮ้ยในบ้านมันต้องมีของ ไม่ยอมออกได้ไงวะ อุ้ยหยิบมาครับโอ้โห มึง หายหมดอะของอะกูบอกให้ <laughs> เฮ้ยมันนอนมันนอน นอนแล้วมันนอนแล้ว นอนอยู่นอนอยู่ อุ้ยลุงหลับแล้ว โอ้ยสบายแล้ว6 โมงเช้า ขโมยแล้ว <laughs> เฮ้ย ปล่อยผมนะลุงนี่ไงผลักล้มผลักล้มไปกูไปแล้วไปแล้ว กูไปแล้วเว้ยไอ้เหี้ยลุง เฮ้ยจ้า ไปแล้ว เข้ารถ เฮ้ยเหี้ยลุงมึงเป็นคนเหล็กไงวะสัตว์เอ้ยไปแล้ว วู้ฮู้ โอ้ย ไม่มีพิรุธไม่มีพิรุธ ไม่มีอะไรครับคุณตำรวจครับไม่มีอะไร ไม่มีอะไรครับ ไม่มีใครเคลียร์แล้ว หากรถของคุณพัง คุณตำรวจไม่มีอะไรครับคุณตำรวจไม่มีอะไรจริงๆผมเป็นคนดีครับ
กูหลอกแต่กู support พูดจริงใจแต่ใครจะเชื่อ ดูเนี้ยไป ทำอย่าแหมโตหัวเราะดังคำปอด